ว่ากันต่อเกมยก2คู่เอกคู่นำรายการนะครับ
จากยอดเพชรเวียงจันทร์แล้วก็จะเป็นคู่เพชรสายชนกับเพชรศรีนิน เพชรศรีขอกับสุดสาครครับเตรียมเลยครับ น่ารักกับชนะของขุนพล
ชมคู่นี้คู่เดียวนี่ต้องบอกว่าคุ้ม
อินเลิฟกับเพชรพันสอน เราจะไล่มามวยเด็ดๆเลยนะให้แดงให้มันหมดเลย
ถ้าชม120มีที่ไหนครับก็ที่นี่ที่เดียวครับ บ้านหนองโฮตำบลอีเซนี่แหละ รอยต่อกับรัตนบุรีครับ
ถ้าเป็นแถวสุรินทร์ร้อยเอ็ดสารคามอุบลนี่240 โอ้
โอ้ ยหมัดมาครับ
ซ้ายเจอ
เอาคืน กระชับพื้นที่เข้ามาครับเอาซ้ายครับไข่หวานเล็ก
เอาน้ำด้วยกวดน้ำด้วยเสร็จเกิกกวดน้ำด้วยถามเดี๋ยวนี้กวดน้ำด้วย น้ำเริ่มจะแฉะแล้วนะครับทั้งแดงแล้วก็น้ำเงิน โอ้ซ้าย กวดน้ำไปเรื่อยนะกวดน้ำไปเรื่อยนะเพราะว่าน้ำแข็งเอาซ้ายตีตัง ชื่อฉันครับประสบการณ์ครับอยู่ที่น้ำเงินครับ ดูว่าพระเอกตัวจริงเสียงจริงครับกลับมาแล้วเพชรกลางนาขยับแล้วก็ต่อยโอ้ย รุ่นพี่ครับทางด้านไข่หวาน นี่ลูกจับลูกของก็ต้องดูครับซ้ายเจอซ้าย เอาซ้ายเจอซ้ายซ้ายติดมาโอ้ต่อยซ้ายโอ้ยแม่หมัดซ้าย แข้งซ้ายนะครับเอาเล่นที่พับนอกครับทางด้านของไข่หวาน กวาดเรื่อยๆกวาดเรื่อยๆครับ โอ้นี่ครับเดินครับรุ่นพี่ขู่รุ่นน้องแล้ว เอาหมัดหนึ่งต่อยซ้ายคืนไปไข่หวาน โอ้ อย่าพลาดครับพลาดไม่ได้เอาซ้ายพับนอก
เอาละ เห็นดีกันนะครับมวยใหญ่เด็กๆเด็กๆนี่ห่างๆเวทีด้วยครับคนแก่ด้วย ต้องระมัดระวังนะครับ มาชมมวยเนี่ยไม่แน่อาจจะไปฟื้นอยู่ที่ศรีสะเกษโอ้โหหมัดกับแข้งครับพี่แดง
โอ้ซ้ายโอ้
กระชับพื้นที่ครับชวนทะเลาะครับแหมรุ่นพี่ครับ
โอ้ ซ้ายโอ้ซ้ายสวนคืนครับศอกซ้ายเพชรกันนาขวางขวางไปใครตีใครโอ้
ดูว่าภาพนี้ครับการกลับมาของเพชรกลางนาครับนี่เป็นไฟท์ที่2ครับ
สาครก็พายุโรงเรียนพายุวิทยา
ส่วนรุ่งภูธรตกไปนู่นกับสะเดาใหญ่คู่หาน
อ๋อ โอ้ เอาว่ากันไปครับยกที่3ครับ กวาดมาทางฝั่งน้ำเงินด้วยกวาดน้ำทางฝั่งน้ำเงินด้วย ซ้าย รุ่นพี่กับเจ้าซ้ายที่
โอ้โหหนักๆเลยครับไข่หวานเล็ก ไม่ยังเฉยครับทางด้านของเพชรกลางนาครับ
ปออุดมหนองบัวเนี่ยมาซ้ายหน้าล่างสลับบน ครับโอ้
โอ้ยซ้ายมาอีกครับ
ย คืน เพชรกลางนาเอาคุณทีครับทีครับ โอ้ยต่อยซ้ายขวาครับแข้งซ้าย
เอาอีกแล้วครับแม่รับมากไม่ดีนะ
แม่เจ้า ซ้ายซ้าย
ยางอาจจะแตกนะแบบนี้
โอ้ยพระเจ้า
รับแล้วต้องจ่ายนะพี่แดงนะ
โอ้ยรับต้องจ่ายนะรับไปเดียวไม่ได้ถ้ารับอย่างเดียวคือรับตังค์ ต้องมี โอ้ซ้ายสวนคืนเหมือนโอ้ แม่ ใครที่เป็นโรคหัวใจครับอยู่กับความเวทีระวังด้วย นะพอดีอยู่ต่อยซ้ายอีกแล้วซ้าย
โอ้เตะขู่เลยครับ
ไข่หวานเลยโอ้
เพชรกลางนานี่ยังนิ่งยังเฉยครับ
แต่วันนี้ลูกพี่มาโหดซ้ายเพชรกลางนาต่อยซ้ายโอ้แม่ อย่าหลุดอย่าหลบซ้ายอีกแล้ว โอ้ย
120ครับมีที่ไหนครับก็ที่นี่แหละครับ
ที่นี่ที่เดียวโอ้ผู้ใหญ่ นี่ผู้ใหญ่เชียงเดิน
ไม่ใช่ที่นี่หมอชิดนะ ที่นี่หนองฮูครับ
เพช รเชียงยืนสนใจไหม สนใจไหม
โอ้หมัดซ้ายมาอีกไข่หวานเล็ก
โอ้ โอ้ย นี่ คุณพี่สันติสิริก็งานในช่วงนี้เยอะนะพี่สันตินะของไทยโอ้
โอ้ เดินสายสนับสนุนมวยภูธรครับ
ครอบครัวดีพร้อม
ไม่ต้องห่วงครับ
ครอบครัวดีพร้อมน้องตุ๊กน้องตูนอย่างนี้โอ้ยซ้ายมาโอ้ แม่ซ้ายสุรินทร์ด้วยซ้ายโอ้ยศอกขวาซ้ายใต้ซ้าย
โอ้หมัดกับแข้ง
ต่อยซ้าย ซ้ายอีกแล้วโอ้ยซ้ายมาขวา ซ้ายโอ้ โอ้ อะไรจะขนาดนานอะไรจะขนาดนั้น เพชร นี่เราใจครับผู้ใหญ่เสงี่ยมมั่นใจ เอาถูกออกตัวกินสองข้าง ซ้ายโอ้ยซ้ายมาซ้ายคืน โอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายแล้วโอ้ยโอ้ยซ้ายมา ตามไปซ้ายเอาซ้ายมาพอไป ซ้ายขยันซ้ายเพชรกันนาโอ้ย อะไรจะขนาดนานอะไรจะขนาดนั้น
ต้องบอกว่านั่งไม่ติดแล้วครับ คู่นี้คู่เดียวนี่พอเลยครับคุ้มกันคุ้มครับ
โอ้ ได้แล้วกลับบ้านใช่ไหมเดี๋ยวดูแล้วกลับบ้านโอ้ยสายเตะมา ทำได้ไงครับโอ้ราชภัฏชนะศึกผมพัน นี่ช่างมันโอ้ นี่มีผลหนักผลเบาซ้ายโอ้ยไป
โอ้ศอกขวาครับ
เอาซ้ายเจ้าซ้าย แทงซ้ายใต้ซ้ายโอ้ยขวางมาจะได้โอ้ยซ้ายโอ้ย ซ้ายไป จบยกที่สาม ยก ที่สี่ครับ โอ้ดูว่าซ้ายไม่ออกโอ้ซ้ายโอ้ยซ้ายอ้าว โอ้โห อะไรจะขนาดอะไรจะขนาดนั้น ซ้ายมา ดูว่าซ้ายโอ้ยซ้ายกับแข้งซ้ายพยายามครับขวางไปเกี่ยวไปซ้ายมา ขวาไปโอ้ยซ้ายขวามาตั้งไปเดินมาขวาโอ้ แม่
ต้องบอกว่าบีบหัวใจเหลือเกินพี่แดงคู่นี้
แต่ประเภทถอยหลังของรถนักกูต้องโต้พ้นยังไงเอาซ้ายคืนไปซ้ายเข้าซ้าย ขวาโอ้ยมาเป็นชุดมาเป็นชุด โอ้
ตอนนี้เนี่ยเฮียสิงห์เฮียแสงนี่ชี้ไปคนละทางกันละ
โอ้
เสริมสวยวังหินไม่ทราบว่าเป็นยังไง
โอ้ยซ้ายเอาซ้ายมาไปซ้าย
แม่หมัดซ้ายเอาดื้อๆครั้บ
โอ เอาละตลาดหุ้น สันติสุรินทร์ก๊อฟสารคามเอาแข้งซ้ายมา โอ้ย ทางด้านของเพชรกาก็ออกได้แล้วครับ แต่วันนี้นำไปชิดไม่เห็นมาจากงานไหนเนาะ แข้งซ้ายซ้ายเอาซ้ายมา ไปโอ้ยซ้าย
โอ้ยหมัดน้ำกระจายครับ
ของในมาจับดูว่าเขาเอาขวาไปตั้งหักมาไปซ้าย
เอาแลกกันไปเลยครับ
ศอกซ้าย ขวามาเอาขวาเลยซ้ายมาเอาซ้ายไปขยับไป
โอ้
เอาซ้ายมา โอ้ซ้าย เอาโอ้ย เอา โอ้ย อะไรจากกระไดบาทอะไรจากขนาดนั้น เอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเอากองเชียร์ไอ้เสียนมวยลงด้วยลงด้วยเสียนมวย เสียนมวยลงด้วยลงด้วย โอ้ ใครจะโมใครจะจ่ายกี้ครับ ประเภทถอยหลังของรถ โอ้ ว่าได้ต้องว่าเลยนะครับ ซ้ายใครจะหนักซ้ายใครจะเนียนครับ ซ้ายมาตั้งมาซ้ายเข้ามาซ้ายเอาขวาไป จับเข้าขวาเอาขวาไปขวาขวาขึ้นขยับขยับไป ขยับขวา เอาขวามา
เอาอีกแล้ว
โอ้
ชี้มาอีกแล้ว
โอ้โห แม่ลูกขยบขยบก็ดูว่ายุ่งกันเลยเสร็จทันที โอ้ จบยกที่สี่ครับ
ไง
ว้ายยกตั้งคนอีก
ต่างกับอุบลไหมผู้ใหญ่ไหนต่างกับอุบลไหม
อ๋อ โอ้
เกมยก5ยกสุดท้ายครับ
ดู
76,000 นะ
โอ้ยขยับเข้ามาแล้วขยับมาดู โอ้ยอะไรจะขนาดอะไรจะขนาดนั้น โอ้แม่ถอยหลังไม่เป็นจริงๆครับ เจียงซ้าย โอ้ ใต้ซ้ายเข่าซ้ายโอ้ซ้ายซ้ายมา ซ้ายเข้าขวาเข้าขวาโอ้ โอ้ อะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาดนั้น แม่สุดยอด โอ้ โอ้ นี่สุดยอดจริงๆ
เป็นไงครับเป็นแฟนครับแม่
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นอะไรจะขนาด โอ้ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนจะไป สุรินทร์หรือไปยโสธรครับต้องดูว่าต่างคนต่างดูครับ โอ้โห หมดยกที่5ยกสุดท้าย
รอผลอย่างเป็นทางการครับ
รอสักครู่รับที่ ชัยวันสมศรี แล้วก็ไปที่ประธานเทคนิคครับบรรยงภูมิโคกรัก ท่านที่3ด้านซ้ายครับกิติชัยงามวิไล ไปที่โอ้ โอ้ เส้นยาแดงครับโอ้โห
ต้องบอกว่าแม่นิดเดียวครับนิดเดียว